รู้ว่าทําไมถึงมารู้จักกับเดียค่อนได้ครับและที่การได้รับตําแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชนของที่นี่รู้สึกยังไงกับตําแหน่งหน้าที่ตรงนี้บ้างครับวันนี้จะเป็นการสัมภาษณ์ที่พี่จะไม่รู้อะไรมาก่อนเลยและพี่ไม่มีสิทธิ์รับรู้อะไรทั้งนั้นช่วยเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังหนะ่อยวทำไมผมมีเวลาให้พี่3นมาทีถ้าส่าส สวัสดีครับอยู่กับผมกันกระถาวรน,นะฮะนี่เราอยู่ในช่องทางของดีไอคอนกรุ๊ปไม่ว่าจะเป็น Facebook Page หรือว่า YouTube ครับฝากกดไลค์กด Subscribe Page เอาไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ผมอยู่กับ CEO หรือว่าบอสพอแล้วกันวันนี้จะเป็นการสัมภาษณ์ที่พี่จะไม่รู้อะไรมาก่อนเลยและพี่ไม่มีสิทธิ์รับรู้อะไรทั้งนั้นโอเคผมจะไม่คุยเรื่องการทํางานของพี่แล้วะฮะทำไมพี่ดูกลัวเออเสียวเจริง <laughs> เอออยากรู้เหมือนกันเพราะว่าผมได้เห็นด่วงราของพี่ในบางมุม แต่ยังไม่มีใครได้เห็นพี่แบบใส่ขาสั้นแล้วนั่งอยู่อย่างเงี้ยหรือว่าแบบชีวิตพี่ตอนเช้าพี่กินอะไรหรือตอนเที่ยงพี่ชอบกินอะไรพี่ไม่ชอบไปไหนอะไรเงี้ยช่วยเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังหน่อยนะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนธรรมดามากนะไม่ได้มีอะไรที่แบบแตกต่างจากคนทั่วๆไปอะไรเงี้ยตื่นมาเสร็จเราก็มานั่งกินข้าวแม่บ้านก็เตรียมเอาไว้ให้แล้วครับแล้วก็เดินลงไปทํางานเลยคือชีวิตไม่ค่อยได้ใช้ตังนี้ทุกวันเนี้ยเพราะว่าตอนลงไปทางานมันก็ไม่ต้องจ่ายตังค่ารถไม่ต้องเติมน้ำมัน ก็เลยแล้วก็ทำงานเนี่ยอยู่กับน้องๆกันทั้งวันครับขึ้นมาก็นอนแล้วีไอคอนกรุ๊ปเนี่ยเอาจิงจนถึงวันนี้ก็3ปี 3> <g ül> แล้วมันประสบความสำเร็จอย่างก้ากระโดดอย่างที่พวกคุณได้เห็นกันอยู่เลยปีแรกเนี่ยรู้สึกว่ายอดขายโดยโรวมของนังปีมันคือ300กว่าล้านปี่2นี่ปลายๆของหลักร้อยล้านส่วนปีเนี้พี่ล่อไปจะ4 0 0 0ล้านแล้วนะ คนโดยปกติทั่วๆไปผมว่าเขาก็รู้สึกว่าฉันคงสบายแล้วเป็นผมผมจะ,กะเกษียณแล้วนะแล้วพี่คิดจะ,กะเกษียณไหม <c oughs> อยากรู้อันนี้คืออยากรู้ด้วยแล้วก็เป็นตัวแทนถามด้วย <c oughs> คือคิดจะหยุดไหมคือถ้าถามเรื่องกเกษียณก็ <c oughs> แล้ันนะต้องถามว่ากเกษียณจากอะไรคือทุกวันนี้พี่ก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนทํางานอยู่แล้วพี่ก็สนุกด <c oughs> ีใช่ไหม แล้วก็จริงๆไองานอย่างพี่เนี่ยมันทําที่ไหนก็ได้ไงมันมีมือถือเครื่องหนึ่งใช่ป่ะแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนในโลกก็ไปได้อย่างตอนที่มันไม่ได้เป็นโควิดแบบเนี้ยพี่ก็ไม่ค่อยอยู่ไทยนะก็ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็ทํางานผ่านทางมือถือมาเนี่แหละเพราะว่าการันตีเลยทุกที่ที่ไปเที่ยวทั่วโลกเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันทํางานได้ทั้งนั้นแหละคือเรื่องงานเรื่องเที่ยวเป็นเรื่องเดียวกันอันนี้เรื่องจะเกษียณออกจากความสุขเหรอมันก็ไม่ใช่อ่ะเพราะเราก็ตามหาความสุขมาทั้งชีว่ ปีหน้าพี่วางแผนอะไรบ้างให้กับทางบริษัทดีไอค o n กรุ๊ปพี่พอจะแงๆๆ้มๆอะไรบ้างได้ไหมจริงๆปีหน้าเนี่ยคิดเอาไว้แบบโอ้โหเยอะมากคือไอการประกาศอะว่าจะไปพันล้านว่าจะไป5้าพันล้านว่าจะไปหมื่นล้านเนี่ยพี่ว่ามันประกาศง่ายนะแต่ทําจริงไม่ง่ายหรอกพี่เชื่อว่า การจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยมันต้องเตรียมพวก infrastructure ค,ค,คือโครงสร้างพื้นฐานทางธุรกิจให้มันครบให้มันพร้อมทั้งหมดไม่ว่าจะเรื่องของการทําโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่สอนให้ฟรีกับตัวแทนจําหน่าย2เรื่องการตลาดที่ดีเนี่ยได้นอนพี่มีทั้งสินค้าที่ดีมีทั้งการตลาดที่ดีแต่พี่ว่าสิ่งที่สําคัญที่มากกว่านนะั้นน่ะคือพี่ว่าพี่เห็นคุณค่าของความเป็นคนแล้วคนที่เขามาอยู่กับพี่เนี่ยเขาแฮปปี้เขามีความสุขอะพอเขาเชื่อมั่นพอเขามั่นใจเนี่ยเขาจะปลดปล่อยศักยภาพอะ ออกมาใช้ได้เต็มที่เรื่องนี้เป็นเรื่องสําคัญมากนะไอการนําพาตัวเองอะ่ะมาอยู่ท่ามกลางคนที่เขาประสบความสําเร็จในชีวิตอะ่ะหรือท่ามกลางหมู่นักธุรกิจที่เก่งๆหรือมีประสบการณ์พี่ว่าพี่แค่เตรียมพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์เอาไวอ้อ่ะส่วนเขาจะเป็นมเมล็ดพันธุ์รูปแบบไหนอะ่ะพี่ว่าเขาจเจริญง,งอกง,งามได้ในพื้นดินที่มันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วเพราะว่าจริงแค่เนี้ยชัดเจนนะ บริษัทเราเราได้ประกาศไปแล้วพี่พอเป็นคนประกาศเองว่าเราจะไปกันถึง1 0,000ล้านและเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่าคุณจะได้เติบโตในธุรกิจนี้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์แบบนะจ๊ะเอาแค่นี้เนาะครับดีไหมพี่มีธุระใช่ไหมใช่แล้วพี่คิดว่าผมไม่มีเหรอเออเดี๋ยวพี่ต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวอะไรเหรอโอเคขอบคุณมากครับพี่พอครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ